สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่ออาจจะฟังดูขัดขัดกับความเชื่อทั่วไปนิดหน่อยนะครับ คือจำเป็นจริงเหรอที่เราต้องแบบมีความสุข มี passion หรือมีเป้าหมายอะไรยิ่งใหญ่มากๆ ถึงจะประสบความสำเร็จได้
สวัสดีค่ะ ก็นั่นแหละสิคะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ โดยอ้างอิงจากวิดีโอของคุณอเล็กซ์โฮโมซีที่เขาเสนอว่าจริง ๆ แล้วอารมณ์ด้านลบเนี่ย พวกความโกรธ ความเจ็บปวดหรือความกลัว อาจจะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากๆ เลยจะได้นะ
ใช่ครับ คือฟังดูน่าสนใจมาก เพราะมันมันสวนทางกับคำแนะนำที่เราได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมครับ ที่ว่าให้ค้นหาสิ่งที่รักทำตาม passion อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ งั้นวันนี้เราลองมาสำรวจมุมมองนี้กันว่า เอ๊ะ มันมีเหตุผลยังไง แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ หรือเออคิดต่อยอดอะไรได้บ้าง
โอเค เริ่มกันเลย คือคุณโฮโมซี่เขาเล่าประสบการณ์ตัวเองนะว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยเขาเชื่อว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องความโกรธแบบโกรธง่าย พอเข้ามหาลัยก็เจอแต่คนบอกว่า เฮ้ย ต้องหา passion ต้องทำตาม passion สิ
อืม ค่ะ
แต่ผลคือเขาก็ไม่ได้ไปไหนเลย แถมรู้สึกแย่กว่าเดิมอีกที่ไม่รู้สึกอินกับอะไรสักอย่าง
อืม เข้าใจเลย
เขาบอกว่าเหมือนเสียเวลาไปเยอะมาก กับการพยายามหาไฟ หา passion เนี่ย แต่ก็ไม่เจอ
ก็น่าคิดนะคะ คือไอเดียเรื่อง passion เนี่ย ฟังดูดีนะ แต่ อืม มันก็อาจจะสร้างความกดดัน หรือทำให้บางคนผิดหวังได้เหมือนกัน ถ้าหาสิ่งนั้นไม่เจอ แล้วโฮโมซี่เขาก็ชี้ประเด็นได้น่าสนใจมากว่าแบบ ตามนิยามแล้วชีวิตคนเรามันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งของชีวิตมันก็ต้องมีเรื่องที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย หรือเรื่องไม่น่าพอใจบ้างแหละ
ครับ
การที่เราไม่ยอมรับหรือไม่ดึงพลังจากส่วนนี้มาใช้เลยเนี่ย ก็เหมือนเราเสียเปรียบไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะ
อ่า ตรงนี้เริ่มน่าสนใจแล้วครับ แนวคิดหลักของเขาคือ แทนที่จะไปกดหรือหนีความรู้สึกแย่ๆพวกนั้นน่ะ ให้ยอมรับมัน แล้วใช้มันซะเลย เป็นแรงขับ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเจ็บปวด ความกลัวที่ว่าจะล้มเหลว หรือแม้แต่ความรู้สึกแบบขยะแขยงกับสภาพปัจจุบันของตัวเอง
ใช่ค่ะ
เขามีตัวอย่างเปรียบเทียบที่แบบโหชัดมากเลยครับ เขาถามว่า ระหว่างให้เราจินตนาการถึงอนาคตที่สวยหรูมากๆ กับลองนึกภาพว่าครอบครัวเราถูกลักพาตัวไป แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้เพื่อช่วยชีวิตเขาออกมา แบบไหนมันกระตุ้นเราได้แรงกว่ากัน
โอ้โห ชัดเลยค่ะ ต้องเป็นอย่างหลังแน่นอน คือแรงจูงใจที่มาจากการหนีความเจ็บปวดหรือความกลัวที่จะสูญเสียเนี่ย พลังมันมหาศาลจริง ๆ นะคะ มีข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับนักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทองหลายคนเลยค่ะ
ครับ
เขาพบว่าจริง ๆ แล้วคนกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความรักในชัยชนะอย่างเดียวนะ
อ้าวแล้วเหรอครับ
แต่กลับเป็นความเกลียดความพ่ายแพ้อย่างรุนแรงต่างหาก คือพอชนะแล้วจะรู้สึกแบบโล่งใจ มากกว่าที่จะดีใจสุดขีดอะไรแบบนั้น
โห นึกภาพออกเลยครับ ทำให้นึกถึงพวกนักกีฬาระดับตำนานอย่างไมเคิลจอร์แดนหรือโคบีไบรอันหรือแม้แต่สตีฟ จ็อบส์ที่ดูแล้วชีวิตเขาไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความสุขความสบายใจอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนขับเคลื่อนด้วยความเข้มข้น ความไม่อยากแพ้ หรืออาจจะเป็นความเจ็บปวดลึกๆ บางอย่างที่ผลักดันเขา
นั่นล่ะค่ะ มันคือการมองว่าพลังงานด้านลบเนี่ย จริง ๆ มันก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว
อืม
คำถามคือเราจะเลือกหยิบมันมาใช้อย่างฉลาดได้หรือเปล่า แทนที่จะปล่อยให้มันกัดกินเราหรือพยายามกดมันเอาไว้
แล้วฮอร์โมซี่ก็เล่าต่ออีกว่าเป้าหมายแรกๆของเขาเลยนะ ตอนเริ่มสร้างธุรกิจนะมันเรียบง่ายมากเลยครับ คือไม่อยากกลับไปจน แค่นั้นเลยครับ Don't be broke
อือหือ ตรงไปตรงมามาก
ไม่ใช่เป้าหมายสวยหรูอะไรเลย เขาบอกยอมรับเลยว่ามีสิ่งที่ต้องทำทุกวันน่ะที่เขาเกลียดไม่อยากทำแต่ที่ทำไปเพราะว่าเกลียดมันน้อยกว่าทางเลือกอื่น
ค่ะ
คือการกลับไปไม่มีอะไรเลย
เข้าใจได้เลยค่ะ
เขาเลยเน้นแนวคิดที่ว่าทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ do what is required ซึ่งมันต่างจากแค่ทำให้ดีที่สุด do your best นะครับ
ต่างกันยังไงคะ
คือทำสิ่งที่จำเป็นเนี่ย มันหมายถึงต้องผลักดันตัวเองให้ทำถึงระดับที่เหมือนกับว่าชีวิตคนสำคัญของเรามันขึ้นอยู่กับสิ่งนี้เลยอะ
โห เห็นภาพเลยค่ะ กดดันแต่ก็ทรงพลังมาก ประเด็นสำคัญที่ได้จากตรงนี้คือ โลกภายนอกหรือผลลัพธ์ที่เราอยากได้เนี่ย ส่วนใหญ่มันสนใจแค่การกระทำกับผลลัพธ์เท่านั้นแหละ
ครับ
มันอาจจะไม่ได้สนหรอกว่า แรงจูงใจเบื้องหลังของเรามันสวยหรูแค่ไหน คือเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกดี หรือมี passion ตลอดเวลาก็ได้ เพื่อที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง
จริงด้วยครับ
การลงมือทำสม่ำเสมอเนี่ย แม้ว่าจะขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกอยากหนีจากอะไรที่ไม่ชอบก็ตาม มันก็สร้างทักษะสร้างผลลัพธ์ได้เหมือนกัน แล้วก็น่าแปลกนะคะ บางที พอมันมีผลลัพธ์แล้วเนี่ย มันอาจจะนำมันไปสู่การเจอเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น หรือแม้กระทั่งเจอ passion ทีหลังก็ได้นะ
เออจริงครับ คล้ายๆ กับเขาพลิกมุมมองเลยว่า ถ้าแบบถนนสู่นรกปูด้วยเจตนาดี บางทีถนนสู่ความสำเร็จ มันก็อาจจะปูด้วยความรู้สึกแย่ๆ ที่เราอยากหนีก็ได้เหมือนกัน
ความเจ็บปวดจากการอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย หรือน้อยกว่าความล้มเหลวที่เราจินตนาการกลัวเอาไว้
ครับ
พลังงานด้านลบตรงนั้นล่ะค่ะ คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าได้
สรุปแล้วข้อคิดสำคัญจาก Hormozi ก็คือ ไม่เป็นไรเลยถ้าเรายังไม่รู้สึกมี passion หรือยังหาเป้าหมายยิ่งใหญ่ไม่เจอ อารมณ์ด้านลบต่างๆ ที่เรามักจะมองว่ามันไม่ดีเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแหล่งพลังงานที่ เอ่อถูกต้องและทรงพลังมากก็ได้นะ
ค่ะ
ในการขับเคลื่อนให้เราลงมือทำแล้วก็ไปให้ถึงผลลัพธ์ที่เราต้องการ
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ ลองนึกถึงสถานการณ์ในชีวิตจริงดูค่ะ อาจจะเป็นของตัวเองหรือของคนที่เรารู้จักก็ได้ มีไหมที่ความกลัว ความไม่พอใจหรือความเจ็บปวดเนี่ย มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ ที่ผลักดันให้คนคนนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลง หรือสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้
อืม น่าคิดครับ
แล้วพอมองย้อนกลับไปจริง ๆ แล้วเนี่ย ไอ้ที่มาของแรงขับเคลื่อนตอนนั้นน่ะ มันสำคัญน้อยกว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงในตอนท้าย หรือเปล่า